สวัสดีค่ะ อันนี้คือวิธีมาตาม แม่ๆของน้องน้ำโชคนะคะอยู่ในป่า วันนี้ควานแซมพาแม่ๆกับคุณป้าขึ้นมาลึกมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเดินแล้วก็หอบไปด้วยนะคะ เจอยัง ว่าปล่อยนะคะ ปล่อยบ่ ตัวหนึ่งปล่อยตัวหนึ่งผูกใช่ไหม นะคะสเต็ปเดิมของเราคือ ตัวหนึ่งผูกนะคะ โซ่ยาวนะคะ โซ่ยาวเป็น สี่ห้าเมตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือปล่อยนะ เพราะว่าคุณแม่กับคุณป้าเราจะติด เขาเรียกจะติดกันนะคะ ไม่ห่างจาก กันนะคะ คือปล่อย ปล่อยตัวหนึ่งผูกตัวหนึ่งได้
โอ้ครับ
อยู่ใสอ้วน อยู่ใส ยางมาลึกเลย ยังหาไม่เจอเลย
เดินหาที่ผูก เดินลุกไปทางนู้นเลย
เดินหาตรงที่ผูกไว้อย่างนี้บอก
ที่จะผูกอยู่นะ
เอาเดินหาตรงที่ผูกอีกว่าสันก็เราจะเดินไปหาช้าง
เดินหาทำเลผูก โอ้ครับ
มีการเรียกหาด้วยนะคะ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหน โอ้ย ตกใจเพื่อน ส่งเสียง ตี งวงตีงาแล้ว
เพราะว่าเราเรียกหาเข้ามา
นั่น ได้ยินเสียงแล้วนะคะ
โอ้ครับ
ได้ยินเสียง แม่มีส่งเสียงบอกด้วยนะคะ
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
เพราะว่าพี่ขวัญเราเรียกนะครับ
โอ้
แม่ ขานแล้วขานแล้ว
โอ้ โอ้มือ
นู่นนะคะ
เดินไปทางนี้ดิ เฮ้ย
ดูนะคะ ได้ยินเสียงพี่ควานแล้ว อาการก็จะดีด้าประมาณนี้เพราะว่าสี่โมงห้าโมงแล้วนะคะ อยากกลับบ้านแล้ว
ไหน
นี่นะคะ อยู่กัน สองเชือกอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ย
นี่เอง อยู่นี่กันเอง โอ้โห บไปใส่เลย
โซ่หลุดเลยโซ่หลุดเออเออเออยืดยืดยืด
ดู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  เจียวเจ้าแล้วเจียวเจ้าแล้วอยากกลับบ้านเฮ้ยดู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  ดูอาการอ่าดูอาการคุณแม่น้องเล็ก
โอ้
ดีใจนะคะ นี่คืออาการดีใจ
คิดถึงลูกคิดถึงกันแรงเหรอลูกเหรอ
อืม คิดถึงนะคะคิดถึงดูนะคะ ดูอาการเจียวจ้าวเลยนะคะคุณแม่น้องเล็กนะคะอยากกลับบ้าน <laughs> เริ่มมืดแล้ว ไม่ใช่มืดนะคะ เพราะว่าค่ำแล้วนะสี่โมงห้าโมงแล้วนะคะ แต่ถ้ามานานกว่านี้ก็คือเดินออกไปเองนะคะ คุณแม่น้องเล็กบอกถ้ามานานกว่านี้ก็คือจะเดินออกไปเองแล้วเฮ็ดฮักบุนี่ โอ้โห ดีดามากเลยนะคะ คุณแม่แม่ อยากกลับบ้านเห็นพี่ควานอะไร
เวลาผมเดินมาก็จะเรียกหาเขาอย่างนี้แหละ
อ่านะคะพี่ควานแซมเวลาจะเดินมาเอาช้างในป่าคือต้องต้องส่งเสียงก่อนนะคะ ไม่งั้นจะจำไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อควานได้นะคะ ถ้าไม่ส่งเสียง เพราะว่าบางทีไม่ไงบางทีเขาคิดว่าใครมาอะไรอย่างงี้นะคะไม่ใช่ควาน
ใช่ อันนั้นก็ใช่แต่ว่าบางทีเราหาเขาไม่เจอ
อ่าเวลาหาไม่เจอก็ต้องเรียกเอานะคะ
ยกขา
แล้วก็มีส่งเสียงเป่าแต่แปนปานนะคะ
ยก บอกรุดเลย
คุณแม่เลยโอ้โหแสดงว่าเล่นแรง
โอ้
แมงสร้าง
อืม
หุ่นเต็มนึงอ้วนโอ้โห เต็มหูจะเลยน่ะ
อ่า มามามา มา
อยากกลับบ้านนะคะ อยากกลับบ้าน
มา
จะไปไหนมันไม่ใช่ทางกลับอ้วนจะจำทางกลับได้ไหมนี่
มันมาทางนู้นไง
โอ้
ผมไม่ได้มาทางนี้
โอ้โหถ้าเอาคนมาปล่อยปลาเนี่ยเขาจำไม่ได้หรอก <laughs> จำไม่ได้นะคะ เข้ามาลึกมากเลยค่ะวันนี้
มามามา มา
ธรรมชาติหลังหมู่บ้านเรานะคะ
เดี๋ยวนะ หัวมา คือป้าที่พันเต็มเลย ยกนะ
โอ้โหแมง เขาแมงแมงที่อยู่กับช้างนะคะ จะเป็นแมงตัวเล็กๆ เหมือนแมงหมี่นะคะ กัดเจ็บนะคะ ไม่ใช่เจ็บคันๆ